สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการกันดั้มไผ่นะครับ episode ที่ สิบเจ็ด นะครับผม ก็อย่างที่บอกเนาะว่าสัปดาห์นี้เนี่ยเราจะมารีวิวกันดั้มอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยผมชอบมากเลยนะในบรรดากันดั้มนะฮะ ก็อ่าจะเป็นกันดั้มในซีรีส์ Mobile Suit Zeta Gundam นะครับ ซึ่งก็คือตัวนี้นั่นเอง กระแดน ก็เป็น HG นะครับ RX หนึ่งเจ็ดแปด Gundam Mark ทู นะครับ ของ เออร์โก้ เนอะอืม ซึ่งขับโดยคามิล บีดัน นะครับผม นะ ก็ พอดีว่าผมเนี่ยตามหามาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด นั่นแหละ แต่ตอนนั้นมันแบบไม่ไม่ได้ผลิตเนาะ เออ ไม่ได้ผลิตแบบบ่อยๆอ่ะ ก็เลยแบบ เอ๊ะ หรือหรือจะเลิกเก็บไปดีก็จนจนแบบว่ามาตามหาเจอในช่วงปีนี้ผมก็รู้สึกดีใจมาก เพราะว่าผมตามเก็บนานมากนะครับสำหรับตัวนี้ อืม ก็ไปลุยต่อกันเลยดีกว่าเนาะ อืม ไปดูข้างในดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้าง จัดไป ในกล่องก็จะมีทั้งหมด สิบ แผงนะครับ ดังนี้ ก็ได้แก่ เอ หนึ่ง เอ สอง บี หนึ่ง บี สอง C ดี หนึ่ง ดี สอง E เอส บี สิบสาม แล้วก็สุดท้ายเป็น พี ซี ศูนย์ศูนย์สอง นะครับ มาพร้อมกับ ดีคอ หนึ่งแผ่น แล้วก็คู่มือนะครับผม ตามนี้เลย ว่าแบบละ ไม่มีละ เวลาทั้งหมดนะครับที่เริ่มต่อจนถึงต่อเสร็จเนี่ยก็ประมาณ ห้า ชั่วโมงนะครับ คืออันนี้ผมเก็บงานแล้วก็ตัดเส้นไปในตัวด้วยเนาะ ก็เลยช้านะครับ ถ้าต่อปกติโดยที่ไม่ตัดเส้นเนี่ย ผมคิดว่าประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงเนี่ยน่าจะเสร็จละสำหรับตัว Gundam Mark ทู ตัวนี้นะครับ โอเคครับ ก็มาดูตัว Gundam กันเลยดีกว่าครับ ก็อ่าสำหรับตัวเจ้า Gundam Mark ทู เนี่ยก็เป็นอ่าเป็นกันพลาที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ครับ เป็น Revive นะครับ อืม ซึ่งจะมีสเกลที่สมส่วนกว่าเดิมนะ อืม นะครับ detail ทั้งหมดก็จะประมาณนี้เนาะ อืม ก็สมส่วนกว่าตัว อ่า ที่ออกมาในปี สองพัน ต้นๆเนาะ สำหรับตัวนี้นะครับ เรามาดูกันเรื่องจุดขยับนะครับ สำหรับจุดขยับของตัวนี้เนี่ย อืม ก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่พอสมควรนะครับ ตามแบบฉบับ HG นะครับผม ก็ ทั่วไปก็ได้ประมาณไหน ตัวนี้ก็จะได้เหมือนกันนะครับ หมุนหัวได้รอบเลย อืม ไหล่ก็นะครับ หมุนได้นะ สามร้อยหกสิบองศาเลยนะ <laughs> นะครับ แขนเนี่ยสามารถพับเข้าได้ถึงตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งถือว่าขยับได้เยอะมากเนาะ อืม ข้อต่อถือว่าทำมาโอเคเลยอะ แล้วก็ไม่มีตรงไหนหลุดง่ายนะ อืม <laughs> อ่ะ อ่ะ จริงๆมันก็ ค่อนข้างจะหลุดง่ายตรงเอวของมันนะครับ เดี๋ยวผมจะมาติอีกทีนึง อืม ขานี่สามารถพับได้อย่างนี้เลยนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่สุดนะ เพราะว่ามันติดตัว อ่า ตรงน่องตรงนี้แล้ว อืม ส่วนเท้าเนี่ย ก็ขยับขึ้นลงได้นะครับ คือเอียงได้ด้วยนะ สามารถแบบจัดแอคนี้ได้อะ อ่ะ นี่เห็นไหม เห็นไหม เออ คือแบบทำท่าให้มันแอคชั่นในตู้โชว์เนี่ยผมว่าเฟี้ยวเลยนะ สำหรับตัวนี้ อืม นะครับ ก็มีประมาณนี้เนอะ ส่วน backpack เนี่ยก็ขยับได้เหมือนกัน อ่ะ นี่นะครับ อืม ประมาณนี้นะครับผม detail นี่ถือว่าทำออกมาดีเลยนะ อืม แต่ก็ยังน้อยกว่ารุ่น อาร์ จี นะครับ อาร์ จี นี่ต้องยกให้เป็นสุดยอดของ หนึ่งต่อร้อยสี่สิบสี่ เลยนะ เออ อ่ะ ส่วนตรงหัวตรงเนี้ย ผมตอนผมต่อเนี่ย ผมลงสีนะ ผมไม่ได้ใช้สติกเกอร์ แต่ว่ามันเกิดปัญหาครั้งใหญ่ขึ้นเลยก็คือมันแตกครับ เออ ตรงหัวข้างบนเนี่ย ที่วาวๆเนี่ย ที่อาจจะเห็นว่าแบบเป็นเส้นเนาะ เส้นตัดจริงๆผมไม่ได้ตั้งใจตัดนะ มันคือรอยแตกนะครับ อ่ะ ผมให้ดูหลักฐานนะ ซึ่งผมต่อกันพลามาไม่เคยเจออย่างนี้เลยนะ เออ ผมก็แปลกใจอยู่เหมือนกัน แต่ผมก็ซ่อมได้นะครับ คร่าวๆ ก็ไม่อยากไปขัดหรือลงแรงอะไรมากนะฮะ ก็เลยแบบ เออ ทำเป็นเวอร์ชัน damage ก็เท่ดีเหมือนกัน อืม ตรงหน้าอกนี่ผมก็ทาสีนะครับ เป็น Gundam Marker นะ สี อ่า Metallic Green นะ อืม นะครับ ก็สำหรับสเกลตัวนี้เนี่ย ผมคิดว่าตรงส่วน อ่า ท้องครับ ประมาณอกถึงท้องกันดั้มเนี่ย มันค่อนข้างจะทำเตี้ยไปหน่อย อืม มัน มันเลยทำให้แบบกันดั้มดูป้อมๆเนอะ ซึ่งในแอนิเมชันมันก็ไม่ได้ป้อมขนาดนั้นนะ เออ ผมว่ามันก็ค่อนข้างจะแบบน่าติอยู่ตรงเรื่องตรงช่วง ช่วงตัวที่มันดูสั้นไปหน่อยเนาะ มันเลยดูแบบมะขามข้อเดียว <laughs> นะครับ โอเค มาดู gadget ที่มันมีมาในกล่องดีกว่า อืม อย่างแรกก็คือ ชิลนะครับ ซึ่งชิลเนี่ย สามารถจะถอดพับได้นะ เออ นี่ประกอบได้ เห็นปะ เฟี้ยวอยู่นะ ทำเป็นเล่นไป เออ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมเป็น อ่า ผมติดครั้งแรกเลยนะ ตั้งแต่เล่นมาผมไม่ได้แบบติดอย่างนี้ให้ ให้ตัวเองดูอะ <laughs> เพิ่ง เพิ่งมาติดโชว์ในรีวิวเนี่ยนะครับ เนี่ยมันจะมีสองช่องก็เลือกติดเอาว่าจะเอาแบบเป็นพับชิลหรือว่าเปิดทั้งหมดนะครับ ส่วนสีตรงนี้ผมทาเองนะ อาจจะไม่เหมือนเป๊ะๆแบบที่เขาระบุมาในกล่อง แต่ผมเอาแบบเอาสวยนะ เพราะว่าผมไม่อยากจะติด decal เพราะว่า decal เนี่ย พอเอาไว้นานๆมันจะมีอาการเสื่อมของกาวเนาะ ถ้าเอาแบบมือไปโดนมาก ทำให้แบบมันจะงอแงะลงมา แล้วทีนี้ปัญหาก็คือสุดท้ายก็ต้องทำสีอยู่ดีครับ ผมก็เลยตัดสินใจทำสีเลยดีกว่า อืม detail ข้างหลังโล่นี่ถือว่าแบบทำออกมาดีนะ อืม อันนี้ผมก็ทำเป็นคราบสกปรก ให้มันดูแบบ เออ มี detail ขึ้นมาหน่อยนะครับ อืม ส่วนตัวจุกติดโล่เนี่ยก็จะให้มาสองอันก็คือเป็นแบบติดแนบไปกับตัวแขนนะครับ อ่ะ อันนี้เนอะ อืม กับตัวที่เป็น เขาเรียกว่าอะไร ข้องอเนอะ อืม มันจะมีความแตกต่างกันอยู่ อ่ะ เดี๋ยวผมทำให้ดู อันนี้เนี่ยต้องจิ้มให้ตรง ตรงจุดนะ อืม ปึ๊บ นะครับ แล้วก็เสียบกับรูที่อยู่ตรงหลังแขน ว้าย เนี่ย ดูดิ <laughs> เฮ้ย ได้ไง อันนี้ผมแทบจะไม่ได้ขยับอะไรมากเลยนะ อืม โอเค อ่ะ ต่อ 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 ยังไหวอยู่ใช่ไหมลูก อ่า เห็นไหมครับ มันก็จะติดอย่างนี้เนาะ ซึ่งมันจะมีประโยชน์ต่อแบบการตั้งท่า action แบบเนี้ย เออ ผมว่ามันดูเท่นะ action อย่างเงี้ย แบบชูขึ้นมา อืม แล้วก็ถือปืนบังนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็อีกอันนึงก็คือ อ่า ก่อน ก่อนไปอีกอัน จะเห็นได้ว่าเวลาตอนยืนเนี่ย ถ้ายืนแขนตรง อ่า ตัวโล่จะไปติดข้างหลังเนาะ อ่า ถ้าอยากจะไว้ข้างๆก็คือต้องบิดแขนเข้าอย่างนี้ ซึ่งมันผิด อ่า หลักการนะ เออ เวลาถือ อืม อันนี้แหละจุดหินที่ผมต้องทำ ผมไว้เล็บไว้ก็เพื่อการนี้ <laughs> นะครับ ไม่ยอมตัด เพราะว่ามันดึงมายากมาก อ่า นี่นะครับ ก็เหมือนเดิม อันนี้ก็ติด อืม ความแตกต่างของมันก็คือมันจะ อ่ะ ติดเข้าไปในรูเดิมนะครับ อ่า เห็นไหม ชิลหรือโล่เนี่ยก็จะอยู่ตรงข้างๆแทนนะครับ ซึ่งมันจะเหมือน อ่า กันดั้ม อาร์ เอส เจ็ดแปด เลยนะ อืม หรือกันดั้มตัวอื่นๆนะครับ ก็เหมือนกันแล้วแต่ความชอบนะว่าจะ action แบบไหนนะครับ เลือกให้เหมาะ สามารถแบบถอดเปลี่ยนได้ อืม นะครับ เออ จะว่าไปเนี่ย มันจะมี ที่ผมดูเวอร์ชั่น Mobile Suit Zeta Gundam A New Translation เนอะ มันจะมีช่วงท้ายๆของ part สามเนี่ย มันจะเปลี่ยน คือ Gundam Mark ทู จะเป็นของฟาเนอะ อืม ฟา เออ ชื่อฟา ใช่ ฟา ซึ่งเป็นนางเอกของ ของเซต้าเนอะ ต- ตอนที่ฟาขับเนี่ย มันจะเป็น Mark ทู แขนด้วน อ่ะ อันนี้ผมก็สาธิตให้ดูในแบบประกอบไม่มีนะ อืม นะครับ ซึ่งผมว่ามันโอเคนะ มันเท่เลยอะ พอแบบกันดั้มแขนด้วนๆอย่างเงี้ย อืม อ่า แป๊บหนึ่งนะครับ จึ๊บ ปุ๊บ อ่ะ เห็นไหม นะครับ อันนี้ก็ใกล้ ใกล้เคียงกับเวอร์ชันที่ฟาขับนะครับ ในช่วงท้ายสงครามนะครับ อันนี้ก็แบบเป็นเวอร์ชัน damage นะครับ ตอนสงครามครั้งสุดท้ายนะฮะ อืม อ่ะ อันนี้ก็วางทิ้งไปนะครับ แล้วค่อยไปถอดนะ เสียเวลา นะครับ อืม อ่ะ ต่อมาก็จะเป็น Hyper Bazooka นะครับ Hyper Bazooka ก็จะ อ่า คล้ายๆกับของ อาร์ เอส เจ็ดแปดสอง นะครับ อืม ตอนถือก็ถอดตรงนี้มาติดนะครับผม ก็ดึงสนับมือออก สนับมือค่อนข้างแน่นเลยนะ อันนี้ผมนับถือเลยว่ากัน กันพลาเนี่ย ของบันไดเนี่ย ส่วนใหญ่จะมีปัญหาอยู่ที่ ที่ตรงนี้เลยนะ ตั้งแต่ผมต่อมาตั้งแต่แบบ <chuckles> อายุยังอ้อๆอยู่อะ <laughs> นะ ก็แบบ รู้สึกว่าตรงมือก็ทำได้ดีเลย มันไม่หลุดง่าย อืม นะครับ ก็ติดอย่างนี้ อันนี้เนี่ยถามว่ามันวาวไว้เพื่ออะไร วาวไว้เพื่อติดบ่าครับ เห็นไหม อ่า ทำให้ดู ชึบ อ่ะ ปึ๊บ ประมาณนี้นะครับ ไฮเปอร์บาซูก้า นะ อืม นะครับผม ก็จริงๆสามารถทาสีขาวได้นะครับ เพื่อให้เหมือนกับในซีรีส์มากขึ้นเนาะ ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องแยกสีอาวุธนี่ผมว่า High Grade เวอร์ชัน Revice นี่ก็ทำโอเคนะ อืม ราคามันถูกก็เข้าใจนะครับ มันจะไม่เหมือนพวกลายของ อ่า Gundam The Origin นะฮะ หรือว่า Thunderbolt ที่ อ่า มันจะมีแบบความแยกสีมาคล้ายๆ อาร์ จี เนาะ แต่ตัว ตัวกันพลานี่แยกสีมาก็ถือ ถือว่าโอเคนะ อยู่ในระดับโอเคเลยอ่ะ อืม กันพลา เอช จี เนี่ย โอเคครับ ก็ต่อไป ก็จะเป็น Beam Rifle นะครับผม ก็จะมีความคล้ายกับตัว อ่า RX เจ็ดแปดสอง แต่ว่ามันจะมีความแบบมีเชฟที่ค่อนข้างจะสวยกว่านะครับ รู้สึกว่าตัวนี้จะเน้นแบบมุมเน้นเชฟได้ อ่า แหลมกว่าตัว RX เจ็ดแปดสอง เนอะ อืม นะครับ ก็เหมือนเดิมนะฮะ ก็อย่างที่บอกว่าเหตุผลที่ผมไว้เล็บก็ไม่ใช่สาเหตุอื่นไกลนะ <laughs> อืม ประมาณนี้นะครับ อืม ติดไป ชุบ ชุบ อ่ะ เรียบร้อย <laughs> อาจจะถือแบบท่าแข็งๆหน่อยเนาะ อืม จริงๆผมตัดท่าได้นะฮะ แต่ว่าเพื่อความประหยัดต่อเวลานะ เพราะว่าแบบก็ไม่อยากให้เลย ยี่สิบ นาทีนะครับ อ่ะ โอเค ก็ ถือ ถือ ถือก่อนแล้วกัน อืม แกะยากแกะเย็น เออ มันแน่นจริง เออ อันนี้ไม่ใช่ข้อเสียนะครับ อันนี้เป็นข้อดีนะ อืม โอเคครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือ Vulcan Port System นะครับ อ่า ในพื้นเพของตัว Gundam อ่า Mark ทู เนี่ย ตัวกันดั้มนะครับ จะไม่สามารถติด Vulcan ไว้บนหัวแบบ อ่า ปกติได้ก็คือไม่สามารถจะติดอยู่ข้างในหัวได้เลย เพราะว่าด้วยระบบที่มีการพัฒนาขึ้นเนาะ เหมือนจะไปเน้น อ่า ระบบที่เชื่อมโยงกับตัวคนขับมากกว่า ทำให้ตัวของกันดั้มตัวนี้เนี่ย ไม่มีตัว Vulcan ติดเหมือน RX เจ็ดแปดสอง นะครับ ทำ ทำให้ อ่า ตัวนี้มี Vulcan Port มาให้นะฮะ ซึ่งบรรจุปืน อ่า หกสิบ มิลลิเมตร เนอะ เออ จุดหกสิบ มิลลิเมตร เออ ใช่ๆ หกสิบ มิลลิเมตร แล้วก็บรรจุ อ่า แมกกาซีน หนึ่งพันสี่ร้อย นัด ทางด้านขวา อืม นะครับ อันนี้เนี่ยผมลงสีนะ อืม จริงๆมันให้มาแบบสีโล้นๆเนี่ย แล้วก็ตัดเส้นลงสีเอานะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ เวลาติดก็ติดบนหัวแบบสวมแบบเป็นชฎาเลยนะ อืม แต่ตอนติดระวังเข่านะครับ มันจะมีช่องข้างๆอยู่นะฮะ ก็ให้ตรงช่อง อ่ะ เรียบร้อยแล้ว อันนี้คือตรงละ ดังจุดนี่คือแปลว่าตรงนะครับ ก็ด้วยความที่มันไม่มี Vulcan ติดมาในตัวเนอะ เลย ต้องอาศัย อ่า การทำอุปกรณ์เสริมแทนนะครับ นะ แต่ผมว่าดูเท่นะ เออ อันนี้ใน A New Translation ก็มีการติดเหมือนกันนะครับ อืม โอเค อ่า ก็ขอเสริมมานิดนึงนะ อ่า มันจะมีลูกเล่นเรื่องของ Beam Saber อีก ซึ่งผมลืมหยิบ ลืมไปได้ไงก็ไม่รู้ เออ นะครับ โอเค ต้องขออภัยด้วยนะฮะ อันนี้ผมอาจจะไปแทรกอยู่กลางคลิปเนาะ เออ เพราะว่าตะกี้ถ่ายจบแล้วนะฮะ แกะไม่ได้ก็ช่างแม่ง <laughs> นะ ก็ง่ายๆครับ Beam Saber มาติดอยู่ข้างหลังนะ แล้วก็ดึง ดึง มันจะมีเขี้ยวนะฮะ ต้องระวังหน่อย โอเค นะฮะ ก็ง่ายๆฮะ <laughs> ท้อแท้ซะแล้วเรา เออ อยู่ดีหน่อย นะฮะ ก็ดึงออกมาแล้วก็ติด ปุ๊บ โอเค ก็ใส่ใส่เข้าไปเลยนะครับ อืม ง่ายมากนะครับ ประมาณนี้ โอเคครับ ทั้งหมดก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับ RX หนึ่งเจ็ดแปด Gundam Mark ทู นะครับผม ก็ประวัติของมันคร่าวๆ ตัวนี้เนี่ย อ่า ทีแรกนะครับจะเป็น รู้สึกว่าจะเป็นเบอร์ ศูนย์สาม ของ อ่า ทีทานส์นะครับ ซึ่งเดิมทีใน Gundam Mark ทู เป็นกันดั้มที่ผลิตใช้ใน ทีทานส์นะครับ ซึ่งเป็น อ่า เหมือนกับเป็นหน่วยแยกเนาะจาก อ่า สหพันธ์โลกนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็มาเป็นศัตรูกับเออร์โก้ ซึ่งเป็นกองกำลังติดอาวุธที่ อ่า เหมือนกับ ก็แยกมาจากสหพันธ์อีกทีนึง คือเหมือนเป็นพวกสหพันธ์ที่ไม่ยอมนะ อันนี้ผมเข้าใจประมาณนี้เนาะ อืม นะครับ เออร์โก้ได้ อ่า ชักชวนตัวของคามิลวีดันนะครับ ไปต่อสู้ร่วมกันนะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือควาโทบาจิน่านะครับ หรือชาอัสนาเบิล ซึ่งตอนนั้นเนี่ย ก็แฝงตัวเข้ามาอยู่ในนี้นะครับ เหมือน เหมือนกับว่า อ่า หลบหลีกตัวตนการเป็นชานะ หลังจากที่หายไปปริศนาใน อ่า ภาค ศูนย์ศูนย์เจ็ดเก้า นะครับผม อืม ก็สำหรับ Gundam Mark ทู เนี่ย อ่า ในด้านความสวยงามเนี่ย อันนี้เหมือน part ก่อนนะ ผมให้เป็นว้าวเนาะ ด้าน ด้านความสวยงามผมให้ อืม สักสี่ว้าวกัน อ่ะ นะครับ สี่ว้าว ว้าว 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 นะครับผม ความสวยงามนี่ถือว่าโอเคนะ แต่ว่ายังมีบางจุดที่ อ่า ยังแยกสีมาไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เนาะ อืม นะครับ เลยทำให้ อ่า ขอ drop คะแนนส่วนนี้ไปนิดนึงนะ ต่อมาก็คือความแข็งแรงจุดขยับนะครับ ความแข็งแรงจุดขยับผมให้ อืม สี่ว้าว เออ เหมือนกัน ว้าว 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 นะครับ สี่ว้าว อ่ะ หักตรงไหน ผมหักตรงนี้ ผมหักตรงเอว ซึ่งสามารถเอาจอยอื่นมาใส่ได้นะครับผม อ่า ถ้ามีขนาดพอๆกันเนาะ อืม ในบรรดาลาย เอช จี ยู ซี อาจจะมีจอยคล้ายๆกันก็น่าจะได้อยู่ อืม แล้วก็ อ่า ด้วยความที่เอวมันขยับได้อย่างเงี้ยเนาะ อืม ข้างหลังเนี่ย ผมว่าพอมันโยกอย่างเงี้ย อ่ะ มันโยกได้นะ แต่พอ อ่ะ โยกมาข้างหน้าหน่อยหลุดละ ผมว่ามันหลวมไปหน่อย อ่ะ ก็เลยหักส่วนนี้ไปนะครับผม อืม ส่วนไอ้ตรงเนี้ย อ่า ผม ผม ผมไม่หัก เพราะว่ามันอาจจะเป็นความผิดพลาดของผมเองตอน อ่า ทำสีนะครับ อันนี้เราก็ไม่ว่ากันเนาะ อืม สุดท้ายนะครับ ก็ความคุ้มค่า ความคุ้มค่าก็อันนี้ผมให้ ห้า ว้าวเลย ว้าว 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 นะครับ ก็เพราะว่าผมรู้สึกว่าถึงแม้ว่าแบบจะอยู่ใน เอช จี นะ แต่ว่าของที่ให้มาก็ไม่ ไม่ทุเรศนะครับ เออ กับราคา ห้าร้อย นี่ผมว่าโอเคเลยนะ อืม จับต้องได้ก็ดีทง detail ออกมาโอเคอะ ตัดเส้นคือสวยนะ อืม นะครับ ต่อดิบตัดเส้นนะ ทำสีนิดหน่อยคือโอเคเลยสำหรับตัวนี้นะครับ อ่า ในราคา ห้าร้อย บาทเนอะ อืม ก็ถือว่า work นะครับสำหรับตัวนี้ ก็ถ้ามีโอกาสผมจะอาจจะซื้อของ ทีทานมารีวิวด้วยนะครับ ซึ่งนะ ก็รอชมต่อไปนะครับ อาจจะนะ เออ โอเคครับ ก็สำหรับกันดั้มไผ่นะครับ ใน episode นี้ก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ สำหรับ episode หน้าจะเป็นกันพลาตัวไหนนะครับ ก็ขอติดตามดีๆนะ อ่ะ แต่ผม spoil ไว้อย่างก็คือ อาจจะอยู่ในเซต้ากันดั้มเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ เราเจอกันครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ